ก็ เดี๋ยวให้เขากำลังเติมอยู่ครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่ามัน กี่บาทครับ ก็สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้ก็ อยู่กับผม นะครับ เดี๋ยวจะพามา วิ่งงานเที่ยวกลางคืนครับหลังจาก ก็ ยังไงล่ะผมไม่ได้วิ่งรอบนี้ก็นานแล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็ อยู่ ปั๊มปตทครับปตทก่อนจะถึงเวลโกครับ ใช่ไหมเขาเรียกปตทอะไรปตทเวลโกหรือปตทบ้านอากาศมันไม่รู้นะเขาเรียกอะไร ก็ คือผมไม่ได้วิ่งงานรอบนี้นานแล้วครับทุกคน ก็เพิ่งจะได้มาวิ่งนะ ปกติจะวิ่งแต่เช้าตรู่นะครับแต่นี่มันเป็นรอบ ดึกๆครับกลางคืน ก็ไปรับงานตี 2นะครับ พอรับงานตี 2มาส่ง8 โมงเช้าครับทุก ผมลืมบอกก็คือ เดี๋ยวผมจะไม่ได้วิ่งรอบเดิมแล้วนะครับทุกคนรอบเช้ารอบตั้งแต่ตอนตี 4ตี 5เนี่ยผมจะไม่ได้วิ่งแล้ว ก็เปลี่ยนมาวิ่งเป็นรอบนี้แล้วครับ พองานลดลงครับงานก็เลยเปลี่ยนนะครับงานน้อยครับเดี๋ยวนี้ แล้วก็ เดี๋ยวไปเจอกันบนรถเลยครับทุกคน ก็หลังจากแบบ นี่ครับที่ เข้าปั๊มไปนะครับจากพักปั๊มไปก็เดี๋ยว มาเดินทางต่อกันเลยครับทุกคน เดี๋ยวขออนุญาตปิดไฟนะครับโอ้ มันมืดครับเดี๋ยวดู ถนนดีกว่า ก็ เดินทางต่อครับ พรุ่งนี้ก็ น่าจะ เข้าส่งงานรอบ8 โมงครับแต่ ไม่รู้ว่าจะไปนอนไหนครับวันนี้นอนที่ไหนผมว่าจะไปนอนแถวๆ ตรงที่ลงของครับ แล้วตอนเช้าค่อยย่องเข้าไปครับ ต้องดูก่อนครับว่าขึ้นงาน เสร็จกี่โมงครับ ขึ้นของเสร็จกี่โมง แบบรู้สึกตื่นเต้นตื่นเต้นยังไงไม่รู้ครับ เพราะว่าไม่ได้วิ่งรอบนี้นานแล้วครับ เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ ตลอดการทำงานเลยครับเที่ยวนี้ ว่ารู้สึกตื่นเต้นเป็นพิเศษ <laughs> ยันแต่ข่อยหิวนอนแล้ว กลัวแต่ง่วงนะ พรุ่งนี้ก็น่าจะเป็นวันศุกร์ครับ วันศุกร์นี่ปกติแล้วมันมีงานรอบเดียวอยู่แล้วครับทุกคน วันศุกร์นี้มีงานอยู่แล้วรอบเดียวครับเพื่อนๆก็เลย ว่า ถ้าใครมี งานนะครับ ก็ทักมาได้นะครับ ส่งซิกไม่ได้ แต่ว่าขอเป็นตังสดนะครับ หรือว่าจะต่างจังหวัดอะไรก็ว่ากันมาครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วงโปรด้วย ช่วงโปรออนไลน์นะครับช่วงโปร เห็นพรุ่งนี้เขาว่าอะไรนะไม่ใช่พรุ่งนี้วันที่15เป็นโปรละเป็นโปร Shopee ป่ะครับ ที่บอกว่า 15.6 ของเขาเนี่ย ผมว่าจะไปซื้อของ จะสั่งของไอ้ GoPro จะสั่ง GoPro อยู่ครับ จะลองซื้อมาดู เห็นน้องมันบอกว่า ไอ้ มุมกล้องมันดีครับ มันถ่ายแบบ นี้ได้ดีด้วยมันตัวไอ้ตัวเล็กด้วยแล้วถือไปไหนมาไหนง่ายด้วย เดี๋ยวลองดูครับ กลางวันก็ นอนทั้งวันเลยครับวันนี้ก็มีงาน ก็แค่ตอนมารับงานเฮ้ยไม่ใช่ นอนตั้งแต่เมื่อคืนครับนอนตั้งแต่เมื่อคืน นอนตั้งแต่เที่ยงคืนนะครับ จนถึงเที่ยงเลยครับจนถึง11 โมงนะนาฬิกาผมตั้งนาฬิกาปลุกไว้11 โมงโอ้โห ตื่นขึ้นมางงนะครับนอนเหมือนคนป่วยเลย เพื่อนๆว่าไอ้บางทีเนาะ แบบเรานอนอย่างนี้แบบนอนเยอะๆนี่ก็เหนื่อยครับตื่นขึ้นมาปวดหลังเลยครับผมก็งงเหมือนกันนอนเยอะแทนที่จะแบบดีขึ้นแต่ <laughs> ปวดหลังเฉยเลย พรุ่งนี้ก็ ส่งงานเสร็จก็เข้าบ้านครับ พักผ่อน ก็น่าจะได้ไปตัดชิปตัดชิปเสร็จก็น่าจะได้ลง แล้วก็ลงไอ้แล้วก็ไอ้
กรุณามอง
จะล้างรถด้วยครับ พรุ่งนี้ เผื่อเสาร์อาทิตย์ไม่ว่างครับมี ไปทำอย่างอื่นครับทุกคน ผมว่า น่าจะ ไม่ว่างหรอกครับ น่าจะได้ไปทำบ้าน ช่วยพี่ ไม่รู้เป็นไรครับปากแห้งหิวแต่น้ำ เดี๋ยว ไปเจอกันที่นู่นนะครับทุกคน เดี๋ยวเจอกัน แถวๆในนิคมนะครับ ใกล้ๆที่จะไปรับของนะครับ เดี๋ยวดูช่วงนี้ก็ดูยาวๆไปเลยครับ ก็ มาต่อกันเลยครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ตรง ปั๊มปตทนะครับปั๊มปตทก่อนจะเข้าอีเทิร์นซีบอร์ดนะครับทุกคน พอเราเดินทางมาถึงนี่ก็เกือบเที่ยงคืนพอดีครับ เดี๋ยวก็จอดพักก่อนครับเพราะว่าเข้าไปเราก็ไม่ได้ขึ้นของอยู่ดี เราก็ต้องรอให้มันถึง ตีหนึ่งอยู่ดีครับเพราะว่าทางบริษัททางโรงงานเขาเบรก เที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนไปหาตีหนึ่ง ผมก็เลยว่ามาจอดพักก่อนนะครับ เดี๋ยวรอตรงนี้ก่อนนะครับ ก็ อยู่กับเจ้ายักษ์เขียวเหมือนเดิมครับอยู่กับพี่เขาด้วยครับรถบรรทุกเหมือนกัน พี่เขาก็จอด เข้าปั๊มเหมือนกันครับ พักผ่อนเหมือนกัน ตรงนี้ก็ บรรยากาศเงียบเหงาเลยครับกลางคืน <laughs> ในปั๊ม ก็มีรถพี่รถตู้มีพี่รถบรรทุก เหมือนกันครับมาจอดด้วยกัน รถหกล้อตู้เหมือนกันครับ ก็เจ้ายักษ์เขียวก็ยังไม่ได้ล้างเหมือนเดิมครับวันนี้กลับไปก็ ไอ นอนอย่างเดียวเลยครับพักผ่อนอย่างเดียวเลย เดี๋ยวเราก็ จะล้างนะครับพรุ่งนี้นะครับ เดี๋ยวจะถ่ายคลิปให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับ วันนั้นที่ยิงซิลิโคน ตู้ก็โอเคเลยครับ อยู่ดีเลยครับไม่มีปัญหาอะไรเลยครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะลองฉีดน้ำดูครับว่ามีรอยรั่วรอยอะไรไหมครับ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันตอนเดินทางนะครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาตไปเข้าห้องน้ำก่อนครับ
Power on.
ก็มาถึงแล้วครับ หน้าโรงงานพอดีนะครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปแลกบัตรก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันตรงที่ขึ้นงานนะครับผมทุกคน ก็มาต่อกันครับ เมื่อกี้ก็เพิ่งออกจากโรงงานมาครับ ก็ออกมาได้ไม่ไกลครับ ประมาณ 3-4 กิโลเลยครับ เมื่อกี้นี่โอ้ไม่รู้เป็นไรของเขา เข้าไปถึงที่โรงงานนะเที่ยงคืนครึ่งผมก็ไปรอลงภาชนะเปล่าลงอะไรเสร็จก็ประมาณตี 1:05 ปุ๊บแล้วก็ไปขึ้นงานที่แรกครับ ที่แรกก็ขึ้นเสร็จตั้งแต่ตี 1:15ครับ ก็ไปขึ้นที่ที่สองในโรงงานนั้นอ่ะ ผมขึ้น3ที่นะครับทุกคน ที่ที่สองนี่ผมไปจอดตั้งแต่ตี 1:20นะ ผมรอจนไปถึงตี 2 ตี 2 10 นาทีค่อยมาขึ้นงานให้ผมโอ้รอเกือบชั่วโมงครับ แล้วก็ที่ที่สามก็ขึ้นเสร็จก็ออกมาก็เกือบตี 3ครับตี 2:50วิ่งไปถึงนู่นมีแหละครับ3 ชั่วโมง ถึงสำโรงอ่ะ จากระยองถึงสำโรง ถึงสำโรงเนี่ยถ้าไม่จอดเลยเนี่ยมีครับ3 ชั่วโมง คิดดูครับทุกคน งงเหมือนกันครับทำไมเขาไม่มาขึ้นให้โอ้ยเล่นเอาจะสว่างเลยครับทุกคนเที่ยวนี้โลุงรอพอบอกโบกรถผมนึกว่าเป็นตำรวจ มีไฟกระบองด้วย เดี๋ยวถ้ามีสายใหญ่นะถ้ามีท่อใหญ่หัวปั๊ม ไอหัวใจใหญ่ๆเดี๋ยวผมจะเติมเต็มถังเลยเดี๋ยวอัดเต็มถังเลยทุกคนเดี๋ยวมาชมกันว่ามันจะหมด กี่บาทครับ ทำไมไม่เห็นมีคนไหมโอ้มีอยู่ เดี๋ยวขออนุญาตลงไปบอกเขาเติมน้ำมันก่อนนะครับทุกคน ก็ เดี๋ยวให้เขากำลังเติมอยู่ครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูว่ามัน กี่บาทครับ นี่ก็ปั๊มปตทนะปตท บางจากเอ้ยไม่ใช่ ปั๊มบางจากไข่โอ้ง่วงนอนจัด มึนแล้ว นี่ก็ปั๊มบางจากตรงโรงพยาบาลบางนา2ครับทุกคน ก็ ให้เขากำลังเติมอยู่ครับ แล้วเราไปดูครับเท่าไหร่แล้ว เร็วจัด แป๊บเดียว 4,000 แล้ว
จะเต็มเลย
เหรอ ข้อมันใหญ่เนาะ โอ้ดูสายเลยใหญ่กว่าแขนอีก <laughs> กลัวจะไม่มีตังค์เติมแล้วนะท่อใหญ่อย่างเนี้ย โอ้ 5,300 5,400 5,500 5,600
57ไม่รู้ได้บ่
ไม่ได้ก็เอา55ก็ได้ 5,650ก็ได้ ทำมันเลยแล้วก็ไม่เป็นไร
ไปก็ได้
จัดไป นี่ถังเล็กนิดเดียวทำไมเติมเยอะจัง <laughs> โอ้แน่นปิ๊ แล้วได้แค่ไหนเอาแค่นั้นแหละ
ได้แค่นี้เหรอ
โอ้ย
วางเลยนะ
มาเลย 5,690 บาทครับโอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมขออนุญาต เอาโทรศัพท์ไป สแกนจ่าย ให้น้องเขาก่อนครับ น้ำมันแพง ก็ส่วนต่างก็คิดดูครับทุกคน ประมาณ500อ่ะส่วนต่าง เมื่อกี้นี้ไฟโชว์เลยครับไฟ โชว์แล้วผมเลยไปเติม ผมก็อยากลองรู้เหมือนกัน ว่ามันแบบ เติมไปเติมหมดเท่าไหร่นะครับ ผมก็อยากรู้ ผมก็เลยปล่อยให้มันโชว์เลยเดี๋ยวมาเติม แถว ไอ้พุทธมณฑลแถวอะไรนี่ครับแถวในเมืองนะ ว่าราคาน้ำมันราคาต่างจังหวัดถ้าเป็นชลบุรียังเป็นต่างจังหวัดอยู่ครับ จะเป็นราคาน้ำมันต่างจังหวัดมันจะแพงกว่ากันประมาณ เฮ้ยเท่าไหร่นะไม่เยอะหรอกครับแต่ว่าเป็นสตังค์นี่แหละ ถ้ามาเติม ในเมืองก็ จะถูกกว่าครับ สว่างนะครับ อ๋อดูตาครับคน สว่างแล้ว <laughs> เล่นเอาสักแจ้งเลย สว่างเลย ดูครับทุกคน ยังไม่ได้พักเลยนะครับเนี่ย ยิงยาวมาจากนู่นเลย เอาเรื่องเลยครับเที่ยวนี้ ก็ มาถึงสี่แยกบางนาแล้วครับ ตรงไอ้ตอนกลางวันรถติดเยอะๆนั่นแหละที่ผมเคยถ่ายให้ทุกคนดูครับ นี่ครับขนาดยังไม่สายเลยครับเนี่ย รถก็เริ่มเยอะแล้วครับ ก็อย่างว่าครับมันอยู่ในเมืองนะ โอ้ย รถก็เริ่มเยอะแล้ว ผมลืมนะไม่น่าจะติดเวลาหรอกมั้งมีรถ ใหญ่วิ่งเหมือนกัน ถ้ายังไม่6 โมงเนี่ยยังไม่เท่าไหร่หรอกครับถ้า6 โมงผมกลัวจะว่าติดเวลา เนี่ยปัญหาอีกปัญหาหนึ่งที่ผมเร่งเข้ามา รีบเข้ามา มาถึงหน้า ห้างอิมพีเรียมนะครับอิมพีเรียมสำโรง บรรยากาศตอนเช้าๆ ตอนที่ยังไม่มีความวุ่นวายแต่ว่าเริ่มจะมีแล้ว <laughs> มันเริ่มจะเยอะแล้ว กี่โมงแล้ว โอ้โห เท่าไหร่แล้วนะ 5:45ครับ ก็ยังดีครับเรายังมาทัน ก่อนที่มันจะติดเวลา ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวกลัวตำรวจจับ เดี๋ยวค่าเที่ยวของเราจะ ไม่เหลือครับ โอ้เหนื่อยจริงครับ เพื่อนๆเราเนี่ยทุกคน เหนื่อยจริงทุกคนโอ้ พูดผิดพูดถูกเลยผม เบอร์เลยครับ อ๋อ อีกไม่ไกลครับอีกประมาณ กิโลนึงก็ถึงแล้วครับ เอาเรื่องครับผมเที่ยวนี้ ปั๊มแถวนี้ก็มีแต่ปั๊มเล็กๆนะครับ เขาไม่ให้รถใหญ่จอดด้วย ถ้าเข้าไปจอดก็ มันเต็มครับ รถอื่นนี่จอดไม่ได้เลยถ้ารถใหญ่เข้าไปถ้าพวกผมเข้าไป อะไรเนี่ยครับพี่ อ๋อ เดี๋ยว โอ้ยสว่างพอดีครับ ก็ตรงนี้ก็ปั๊มน้ำมันครับปั๊มพีทีเดี๋ยวเรา นอนตื่นแล้ว งีบเสร็จแล้วนะถ้าเราได้งีบได้นอนแล้วเดี๋ยวให้ตื่นไปล้างหน้าอยู่ ในปั๊มก่อนนะครับ โอ้ เอาเรื่องเลยครับพูดผิดพูดถูกเลยครับ ก็มาเจอกันตอนสายเลยครับทุกคน ก็คือเมื่อเช้านี่ครับ ผมนอนตื่นสายครับทุกคน ก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้ดูเนาะ <laughs> นอนตื่นมา 7 โมงครึ่ง มองดูตรงถนน โห รถติดยาวแล้ว ผมก็เลยรีบลุก เพื่อจะเข้าไปลงของนะ กลัวไม่ทันครับ กลัวมีรถคันอื่นเข้าไปลงก่อน ผมก็เลยรีบเข้าไป ก็เอาเรื่องครับเที่ยวนี้ สว่างเลย สว่างคาตาเลยครับ <laughs> โอ้ แทบไม่ได้งีบเลย มาถึงนี่เมื่อเช้าก็สรุปเนาะ มาถึงนี่ก็ ไอ้ 6 โมงพอดีครับ ก็สว่างแล้ว 6 โมง ผมก็เลยนอน ว่าจะงีบเอาแรงครับ ก็งีบไป 6 โมง ไปหา 7 โมงครึ่งพอดีครับ ก็น่าจะรวมๆ แล้วก็น่าจะได้งีบ เป็นเวลางีบก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งครับทุกคน เดี๋ยว เอาไว้เป็นโอกาสหน้านะครับทุกคน คลิปหน้าเดี๋ยวผมถ่ายให้ดู ก็สำหรับคลิปนี้ก็สำหรับใครที่เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ